สวัสดีทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้ผมจะมาเมาส์เกี่ยวกับ EMV ของงาน Paris Fashion Week ที่ออกมาแล้วนะครับ แล้วคุณพระ LISA อยู่ในอันดับที่ แปด โอ้โห ตอนเห็นตัวเลขครั้งแรกคือแบบ ฮะ จริงดิ เอ่มเพราะจากที่ผมตามข่าวตามสื่อแฟชั่น บอกเลยว่าสื่อเขียนถึง LISA เยอะมาก โดยเฉพาะสื่อแฟชั่นระดับโลก คือ เออ เรียกว่าเปิดไปเว็บไหนก็มีแต่ LISA at LV Show เต็มไปหมด ผมเลยงงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมค่า EMV ถึงได้แค่นี้เองล่ะ จนผมไปเผือกมาจนรู้ความจริงครับว่า บริษัทที่คำนวณ EMV Earn Media Value เขาให้ความสำคัญกับโพสต์บน ไอ จี ของคนดังเป็นหลัก พูดง่ายๆ คือ ถ้าคนดังโพสต์เยอะเท่ากับมีโอกาสได้คะแนน EMV รวมเยอะ แต่ LISA ของเราน่ะสิ โพสต์ไปแค่ สอง โพสต์ถ้วน ทีนี้เนี่ย บางคนอาจจะถามผมว่า เอาแอด ถ้าอย่างนั้นคนที่โพสต์เยอะสุด ก็กลายเป็นว่าได้ EMV เยอะสุดเลยสิ เอ่มผมขออธิบายแบบนี้เลยนะครับว่ามันไม่เสมอไปจ้าทุกคน เพราะว่าในหนึ่งโพสต์ของคนดังเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่จำนวนโพสต์อย่างเดียว ในหนึ่งโพสต์มันมีทั้งยอดไลค์ คอมเมนต์ การรีโพสต์ และการแชร์ ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยในช่วง Paris Fashion Week ถ้าคนดังโพสต์ลง ไอ จี แล้วแท็กแบรนด์ เอ่อ อันนี้ชัวร์เลยนะครับ ว่าได้ค่า EMV แน่นอน แต่ถ้าเราแค่เข้าไปกดไลค์เฉยๆ เอ่อ ระบบมันจะมองว่ามีส่วนร่วมนิดเดียวเองนะเพื่อน <laughs> เพราะจากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย พบว่าการกดไลค์คือสิ่งที่สร้างมูลค่า EMV น้อยที่สุด เพราะระบบจะกำหนดมูลค่าไว้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยู เอส ดี ต่อครั้งเท่านั้นเองครับ แต่รู้ไหมครับว่าการรีโพสต์และการแชร์ สอง อย่างนี้แหละครับ ที่สร้างมูลค่า EMV มากที่สุด เพราะได้ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ยู เอส ดี ต่อครั้ง โอ้โห ต่างกันกับการกดไลค์ถึง เก้า เท่า คิดดูสิครับ หนึ่งไลค์ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยู เอส ดี แต่ถ้า หนึ่ง แชร์หรือ หนึ่ง รีโพสต์ปั๊บ ได้ไปเกือบ หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะ ง่ายๆ คือถ้าอยากให้ EMV LISA พุ่ง อย่ามัวแต่กดไลค์อย่างเดียวครับ ต้องกดแชร์และรีโพสต์ด้วย ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยต่อว่า เอาแอด แล้วถ้าเราไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคนดังบ่อยๆ แบบนี้มันได้ค่า EMV ไหม ผมขอตอบแบบตรงไปตรงมาเลยว่าได้ครับ แต่มีแต่ด้วยนะ
เอ่อมันได้มูลค่าไม่เยอะเท่ากับการแชร์หรือรีโพสต์เออโดยทั่วไปการคอมเมนต์หนึ่งครั้งจะถูกประเมินมูลค่าไว้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหกศูนย์ ยู เอส ดี ซึ่งก็ถือว่าพอมีน้ำยาอยู่บ้าง แต่ถ้าเทียบกับการแชร์หรือการรีโพสต์ที่ได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ยู เอส ดี ก็ถือว่ายังห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ เหตุผลคืออะไรรู้ไหมครับ ระบบเขามองว่าการกดไลค์หรือคอมเมนต์มันอยู่ในวงจำกัด คือกลุ่มคนที่เห็นโพสต์ก็จะเป็นแฟนๆ หรือผู้ติดตามของคนนั้นอยู่แล้ว แต่พอเป็นการแชร์หรือการรีโพสต์เนี่ย มันเหมือนเปิดหน้าต่างใหม่ เพราะจะทำให้มีกลุ่มคนใหม่ๆ เห็นโพสต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ระบบก็เลยให้มูลค่ามากกว่า เพราะมันช่วยขยายการมองเห็นของแบรนด์แบบจริงจังนั่นเองครับ ถ้าเปรียบไม่ง่ายคือคอมเมนต์เหมือนติดประกาศในบ้านตัวเอง แต่แชร์เหมือนติดประกาศกลางตลาด คนเลยเห็นเยอะกว่า มูลค่า EMV ก็เลยพุ่งแรงกว่านั่นเองครับ และถ้ามีใครสงสัยว่า เฮ้ยแอด แล้วตัวเลขพวกนี้มันมาจากไหนอะตัวเลขที่ผมพูดถึงทั้งหมดนี่ มันมาจากค่าเฉลี่ยที่ใช้กันจริงในอุตสาหกรรมการตลาดดิจิตอลนะครับ ไม่ได้เดามั่วแน่นอน ทีนี้เนี่ยพอผมลองเอาตัวเลขพวกนี้มาประกบกับยอดไลค์ คอมเมนต์ รีโพสต์ และแชร์ของ LISA ในโพสต์ที่เธอใส่ชุดหลุยส์วิตทองเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week เท่านั้นแหละครับ ผมถึงกับ อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> เพราะถ้าดูดีๆ จะเห็นเลยว่ายอดไลค์ของ LISA น่ะสู้ได้แน่นอน แต่พอไปดูยอดรีโพสต์กับยอดแชร์นี่ โอ้โห มันน้อยมากจริงๆครับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับคนดังอันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง ที่อยู่ในชาร์ตเดียวกัน คืออันดับ หนึ่ง เขาโพสต์ไปประมาณ ยี่สิบหก โพสต์ ส่วนอันดับ สอง ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ โพสต์ เรียกได้ว่าโพสต์กันจน ไอ จี แทบไหม้กันเลยจ้า ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โหแอด แล้วแบบนี้ LISA จะไปสู้ยังไงล่ะ ในเมื่อเธอโพสต์แค่ หนึ่งถึงสอง โพสต์ทุกงาน เอาจริงๆนะครับ ผมก็เข้าใจเลยเพราะว่าถ้าใครตาม LISA มานานจะรู้ดีว่าสไตล์เธอคือโพสต์น้อยแต่เนียบ เอ่อ คือไม่ได้สายสแปมลงรัวๆ แต่ลงทีคือเดือด ลงทีทุกคนต้องหยุดดู แต่ผมบอกเลยครับว่าถึงมีแค่ สอง โพสต์ ก็สามารถทำให้ EMV พุ่งทะลุเพดานได้ ถ้าทุกคนช่วยกัน ผมพูดจริงๆนะ ถ้ายอดรีโพสต์หรือยอดแชร์ของ LISA เท่ากับยอดไลค์ รับรองได้เลยว่า EMV ของเธอจะพุ่งแบบจรวด SpaceX เลยครับทุกคน ทีนี้เนี่ยจากที่ผมแอบไปอ่านคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆ เอ่อ ก็มีบางคอมเมนต์ที่แบบโอ้โห เดือดใช้ได้เลยนะจ๊ะสาว บางคนเขียนประมาณว่า ก็ศิลปินตัวเองโพสต์น้อยเอง แพ้แล้วแต่มาว้ากแต่ทำไม ก็ไปใช้ให้ศิลปินโพสต์เยอะๆสิยะ จะได้ชนะ เอิ่ม ตอนผมอ่านผมนี่ถึงกับวางมือถือแล้วพูดเบาๆว่า เดี๋ยวนะจ๊ะสาว คุณคิดว่าการโพสต์เยอะๆ มันดีเสมอไปหรอ คือจากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย มันมีอีกมุมหนึ่งของการวิเคราะห์ค่า EMV ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ นั่นคือค่าเฉลี่ยต่อโพสต์ หรือที่เรียกว่า EMV per post พูดง่ายๆเลยคือ ถึงคนดังมี EMV รวมเยอะ แต่ถ้าเขาโพสต์ถี่มาก แล้วเอายอดรวมไปหารด้วยจำนวนโพสต์ออกมา มูลค่าต่อโพสต์จริง ๆ มันอาจจะน้อยแบบน่าตกใจเลยก็ได้ครับ อย่างเช่น LISA โพสต์แค่ สอง ครั้ง แต่มี EMV รวมถึง เก้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่า หนึ่ง โพสต์ของเธอมีมูลค่าถึง สี่จุดเก้าหก ล้านดอลลาร์นะครับทุกคน คือแบบโอ้โห โพสต์ทีเดียวเท่ากับบ้านหรูหนึ่งหลังเลยนะครับทุกคน ทีนี้เนี่ยในขณะที่บางคนโพสต์รวมมากเอ่อยี่สิบ กว่าโพสต์ได้ พอเอายอดรวมเอาไปหารกับจำนวนโพสต์ออกมาแล้ว ปรากฏว่าเหลือแค่ไม่ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อโพสต์ด้วยซ้ำครับ นี่แหละครับ ในวงการธุรกิจเขาเรียกว่าโพสต์เยอะแต่คุณภาพต่ำหรือ quantity over quality ซึ่งผลที่ตามมาคือถึงแบรนด์จะได้ยอดรวมดูเยอะก็จริง แต่ภาพลักษณ์อาจจะดูไม่พรีเมียม ดูไม่แพงเท่าที่ควร เพราะมันเหมือนแบรนด์ลดคุณค่าตัวเองให้ไปอยู่ในโพสต์จำนวนมากที่ดูไม่เฉพาะตัว ซึ่งการโพสต์เยอะเกินไปมันอาจกลายเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันนะครับ การโพสต์เยอะมันจึงขัดกับหลักการ Luxury Marketing ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าหลักการ Luxury Marketing คืออะไร ผมจะอธิบายให้ฟังครับ หลักการ Luxury Marketing คือการทำให้แบรนด์หรือสินค้าดูพรีเมียม มีคุณค่าและแตกต่างจากสินค้าทั่วไปเอ่อไม่ใช่แค่ขายของแพงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างประสบการณ์และภาพลักษณ์ที่พิเศษ ให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ฉันอยากครอบครองจริง ๆ ซึ่งจำนวนโพสต์เยอะไม่ได้ทำให้แบรนด์หรูดูแพง หรือพรีเมียมขึ้นนะครับ แต่การเน้นคุณภาพและความพิเศษของโพสต์ต่างหากละที่ทำให้มูลค่า EMV per post สูง และยังทำให้แบรนด์คงภาพลักษณ์พรีเมียมอีกด้วย ทีนี้เนี่ยในแง่ของ จี บี เอ หลักการ Luxury Marketing ที่เน้นคุณภาพและความพิเศษ ถูกนำมาใช้โดยตรงเพราะตัว จี บี เอ ไม่ใช่แค่คนดังที่โพสต์สินค้า แต่เป็นตัวแทนของแบรนด์ที่สะท้อนภาพลักษณ์และค่านิยมของแบรนด์ ซึ่งการโพสต์ของคนดังในแต่ละครั้ง ต้องเป็นโพสต์ที่มีคุณภาพสูง ทุกโพสต์ต้องผ่านการวางแผนอย่างดี ทั้งเรื่องภาพ ถ่ายแบบมืออาชีพ การจัดสไตล์ และการเล่าเรื่อง เพราะแฟนคลับและผู้ติดตามระดับโลกจะสังเกตได้ทันทีว่าการโพสต์นั้นมืออาชีพ และสื่อสารถึงความพรีเมียมของแบรนด์ ต้องเป็นโพสต์ที่พิเศษและมีความหายาก คือการโพสต์น้อยแต่โดดเด่นทำให้แต่ละโพสต์เป็น Limited Content ผู้ติดตามจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่โพสต์ทั่วไป ความพิเศษยังสะท้อนเป็นแบรนด์หรู ผู้ติดตามจะรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์ทรงคุณค่า สรุปง่ายๆ คือสำหรับ จี บี เอ การโพสต์เยอะๆ ไม่จำเป็นครับ ถึงโพสต์น้อยแต่พิเศษและคุณภาพสูงนี่แหละ ตรงกับหลักการ Luxury Marketing เพิ่ม EMV per post ให้สูงสุด จี บี เอ จึงทำหน้าที่สะท้อนภาพลักษณ์แบรนด์แบบพรีเมียม และช่วยแบรนด์สร้างมูลค่าทางการตลาดสูงสุด โดยไม่จำเป็นต้องโพสต์รัวๆครับ เออถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือโพสต์เยอะไม่ได้ทำให้แพง แต่โพสต์น้อยแต่คุณภาพสูงนี่แหละ คือสูตรลับของแบรนด์หรูนั่นเองครับ โอเคสำหรับแฟนคลับของ LISA นะครับ ไม่ต้องนอยกัน ผมเห็นบางคอมเมนต์แบบ แพ้อีกแล้วแพ้ทุกที หรือ LISA โพสต์น้อยเองต้องโพสต์สักสิบโพสต์สิ เออถ้าฟังคลิปนี้จบแล้วผมหวังว่าคงไม่มีใครไปเรียกร้องให้ LISA โพสต์สักสิบโพสต์จริง ๆ นะ เพราะอย่างที่บอกไปหลักการ Luxury Marketing เขาเน้นคุณภาพและความพิเศษ ซึ่ง LISA เข้าใจจุดนี้ดี จึงโพสต์น้อย แต่ทุกโพสต์มีคุณค่า EMV สูง คลิปนี้ก็แค่นี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดจะได้ไม่ต้องเข้ามาฟัง ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ